ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม่บ้าน in ยู เอ ส เอ กับน้องณลินจะพาไปริมรั้วโน่นเนาะค่ะเนาะริมรั้วค่ะ ไปหักหน่อไม้ริมรั้วหน่อไม้บ่มีกอหน่อไม้อีหยังคือบ่มีกอก็ขึ้นได้ให้เก็บเรื่อยๆล่ะค่ะ วันนี้ก็จะพาไปถอนอีกครั้งเนาะค่ะ ป้าไปกันเลยค่ะโอ้ยเปรี้ยวจอบเก็บหน่อไม้บ่มีกอหน่อไม้ริมรั้วกับน้องณลินอีกคือเก่าค่ะ Yes. Look at that bamboo. Oh, very big one. Look at that. เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าฝนตกกับนอใหญ่นอใหญ่ออกมาแล้วค่ะสามสี่หานอพุ่นค่ะ โอ้ยณลินณลินณลินมาเก็บลูกณลินมาเก็บ bamboo ลูก เนี่ยค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติณลินเอ้ยโอ้ยณลินว่าคือหนอใหญ่แต่แม่นางว่าบูบูบูนะนี่แหละค่ะ ของโอ้ย ของมักของมักนั่นน่ะ โอ้ยยังทันได้ต้มลูกเดี๋ยวแม่จะเอาไปต้มให้ กินนะคะ
I just eat the. Uh, Mommy, can you cook this?
Yes, มามี ต้ม
Cook it.
โอเค
Cook it for eating.
อือหือ Another one lovely.
I broke part of it.
อือหือ
But that's okay though.
Yes, lovely.
Take it. I'm a panda. Ah.
เดี๋ยวแม่บ้านก็จะขอตัวเก็บหน่อไม้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆจ้าเนี่ยค่ะน้องณลินบอกให้แม่เก็บซะว่าซั่น
Panda that eats every plant.
Yes, lovely.
I pretend my favorite food was bamboo. Is that more?
Yes, lovely.
Are you? Can you pick those as bamboo for me?
อือหือ
I'm a panda, so more bamboo.
หน่อไม้น้อยค่ะหน่อไม้น้อยริมรั้วค่ะ เก็บเก็บ เก็บ
Mommy, I'm a panda.
เก็บ
Mommy, Mommy.
แพนด้า เนี่ยค่ะกอไผ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยกอไผ่นะคะกอหน่อไม้ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆถามว่าหน่อไม้คือบ่มีกอเนี่ยค่ะกอ
Mommy!
นะคะ
Mommy.
Yep.
I really love high mountains.
อือฮึ
Ferns.
What you doing, bear?
I'm eating ferns. I'm a panda anyways.
Okay. หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แม่บ้านจะพามาถอนหน่อไม้เนี่ยค่ะ ถอนหน่อไม้รอบสองค่ะ ถอนหน่อไม้รอบสอง กำลังแตกแหนงขึ้นมาเลยค่ะ อ่า คล้ายๆบ้านเราเลยค่ะหน่อไม้ หน่อไม้นี่บ่ขมนะคะหน่อไม้นี่บ่ขมค่ะ จะ มันๆค่ะ ออกมันๆเน็ตๆคล้ายๆอัลมอนด์อัลมอนด์ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยโผล่ขึ้นมาประมาณนี้เลยค่ะ หน่อไม้บ่มีกอ กอน้อยๆ จอบต่อจอบต่อมีอีกไหมเนี่ยกำลังแทงขึ้นมาเลยค่ะ เขาได้กินหน่อไม้หน่อใหญ่ๆเนาะค่ะหน่อใหญ่ๆแต่ว่า ทางแม่บ้านได้กินหน่อไม้เนี่ยค่ะ หน่อประมาณนี้เลย หน่อไม้โต ทำไงได้เนาะค่ะ น้องณลินชอบที่สุดเลยค่ะนี่หน่อนี่อยากอวบหน่อยนึง หน่อนี่สิอวบหน่อยนึงค่ะเห็นไหม หน่อไม้ หน่อแพก ของโปรดณลิน บรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้ ดีคัก ดีคัก เนี่ยคือป่าหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆป่าหน่อไม้ประมาณนี้เลย ป่าหน่อไม้ริมรั้ว ทางอเมริกา หน่อก็หน่อประมาณนี้เลยค่ะ คล้ายๆหน่อไม้ไฟบ้านเราเลย เนี่ย บรรยากาศก็จุดเก่ามุมเก่ามุมเดิมคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้กอเดียวหน่อไม้อ่าริมรั้วที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหม หน่อน้อยๆเนี่ยค่ะ ก็พอหายอยากหายอยู่หายกินเนาะค่ะเนาะกำลังแทงหน่อขึ้นมาเนี่ย นิดเดียวเนี่ยค่ะ พอจะได้กินเพื่อนๆคะหลังจากหักหน่อไม้ริมรั้วบ่มีกงบ่มีกอเรียบร้อยเนาะตกเย็นมาก็จะพาเข้าครัวนี่ค่ะ พามาย่างสเต็กอาหารเย็นนี่กับแม่บ้าน in ยู เอ เนาะค่ะ มามามาย่างเนื้อเข้าครัวนอกบ้านกันคือเก่าค่ะสองพ่อลูกกันโน้นล่ะค่ะ วิ่งเล่นเดี๋ยวจะกลับวิดีโอไปให้ดูว่าสองพ่อลูกวิ่งเล่นรอแม่บ้านย่างเนื้อสเต็กให้กินเย็นนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะมามาเข้าครัวนอกบ้านเข้าครัวนอกบ้านนำกันเลยจ้ะ Hi ณลิน
Hi.
Like the Green Grinch?
He's not moldy.
No. He looks moldy because he's green.
No, he's not.
But he looks like it. Oh, is that, does that horse like to eat bushes?
Play. Let's play. Fine, let's find a sunny spot.
Yeah.
Not gonna fall out. What if you, what if I had a go with
สองพ่อลูก สองพ่อลูก ออกไปวิ่งเล่น รออาหารเย็นค่ะ วันนี้แม่บ้านย่างสเต็ก พาสต้าสลัดกับขนมปังค่ะเพื่อนๆจ้านะ
Somebody's cocoon is Lego.
Yeah.
It's silly.
Mm-hmm.
This says
ไปกลับเข้าไปอยู่หม้องนี้คือเก่าไป โอ้ยอย่าไปไสอย่าเพิ่งไปห้วยแหม รอให้นะ